สวัสดีครับผมนายธนาวุฒิ สุวรรณภูมินะครับผม วันนี้จะมา นำเสนอแบบฝึกหัดบทที่ 4 ข้อที่ 2 กันนะครับผมว่าผมมีรูปแบบการแก้ปัญหาหรือว่าการกระทำของแบบฝึกหัดข้อนี้ยังไงบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมเราไปเริ่มกันที่ ในส่วนของโค้ดกันก่อนนะครับว่าผมเนี่ยทำโค้ดออกมาเป็นยังไงบ้าง จริงๆโค้ดเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำออกมา แหวกแนวอะไรมากนะครับผมก็หลักๆก็อยู่ใน รูปแบบของอาจารย์ที่อาจารย์ รูปแบบของตัวอย่างของอาจารย์เลยครับผม อย่างในส่วนแรกเนี่ยเราก็ไปดูกันก่อนนะครับก็คือกำหนดตัวแปรนะครับผมให้ LED 1 ไปอยู่ที่ช่อง D1 นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยช่อง D1 เนี่ยเราก็ต้องเสียบสายเชื่อมตรงบอร์ดให้ถูกนะครับผมเดี๋ยวจะมีช่องที่ 2 นะครับ ส่วน LED 2 ก็เสียบช่อง LED 2 นะครับผมส่วนตัว button หรือว่าตัว Switch เนี่ยก็เสียบตรงช่อง D3 นะครับผม ตรงนี้เนี่ยกำหนดค่าแล้วก็อย่าลืมเสียบให้ถูกด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไปพลาดเอาเล็กๆน้อยๆมากตรงส่วนนี้ แบบว่าเขียนโค้ดถูก แต่ว่าไปเสียบผิดช่องอะไรพวกนี้ <laughs> โอเคครับผม ส่วนต่อไป int state นะครับผมผมกำหนดให้เป็น0ก็คือค่าเริ่มต้นก็คือ0ก็คือ Switch โดนดันขึ้นอยู่ยังไม่ได้โดน active หรือว่าโดนกดนะครับผมจะเป็นค่า0จริงๆ ตรงนี้เราสามารถกำหนดเป็นค่า 1 ค่า 2 ได้ตามที่เราต้องการ แต่ในกรณีนี้เพื่อที่ให้ผมไม่ได้สับสนด้วยนะครับผมก็เลยกำหนดเป็นค่า0แทน ส่วนสถานะปุ่มครับผมสถานะปุ่มตอนนี้ผมกำหนดให้เป็น high high ก็คืออะไร high ก็คือปุ่มโดนยกขึ้นอยู่นะครับผมปุ่มยังไม่ได้โดนกดลงโดนยกขึ้นอยู่ คิดง่ายๆประมาณนี้ ส่วนต่อมานะผมก็คือ serial begin อันนี้ผมกำหนดเป็น 115200 นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราไว้สำหรับดูserial monitor ว่าตัวโค้ดเนี่ยทำงานดีปกติหรือเปล่า ตัวนี้นะผมตรง digital write เนี่ยผมมันก็คือส่วนของค่าเริ่มต้นของตัว LED ทั้ง 2 หลอดเนี่ยเราก็กำหนดไปเลยว่า LED 1 LED 2 ผมกำหนดให้เป็น low low คืออะไร low ก็คือ อยู่ในค่าที่ยังไม่ทำงานนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผม เรามาดูกันที่ส่วนตรงนี้ ส่วน if else นะครับผม <coughs> โอเคครับผม เราก็มาดูกันตรงส่วนนี้ว่า ตรงส่วนนี้นะจะเป็นส่วนที่ เป็นส่วนหลักๆของโจทย์ข้อนี้เลยนะครับผมว่าให้ไฟเนี่ยกระพริบตามที่โจทย์เนี่ยกำหนดไว้นะครับผม อย่างโจทย์ข้อนี้นะผมก็กำหนดให้ว่าเมื่อเรากด Switch ไปครั้งแรกปุ๊บไฟดวงที่1 high ก็คือติด แต่ไฟดวงที่2เนี่ยดับไป ส่วนถ้าเรากดปุ่มอีกครั้งปุ๊บ ไฟดวงที่1เนี่ยจะดับ แต่ไฟดวงที่2เนี่ยจะกลับมาติดแทนนะครับผม ส่วนถ้าเรากดครั้งที่3ล่ะ ไฟทั้ง2จะ ดับทั้งคู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลอง ตอนนี้ผมได้เสียบเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมลองมาดูตรง Serial Monitor ว่า หน้า Serial Monitor เนี่ยทำงานยังไงเมื่อเรา Active กับปุ่มนะครับผม เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะโอเค อย่างแรกนะผมลองกดปุ่มครั้งที่หนึ่งสังเกตไหมครับว่า LED 1 on LED 2 off เห็นไหมว่ามันบอกชัดเจนเลย ส่วนตัวที่ 2 ถ้าเรากดปุ่มอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ LED 1 off LED 2 on ฮะในถ้าออกมาในรูปแบบนี้แปลถ้าออกมาในรูปแบบนี้ครับผมก็แปลว่าโค้ดทำงานปกตินะผม ส่วนครั้งที่ 3 นะครับผมเป็นยังไง ตัวนี้เป็นตัวตัดสินนะครับว่าโค้ดเราทำงานปกติหรือเปล่า จึ๊บ all off ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าไฟทั้งสองดวงนั้นได้ดับลงแล้วนะครับผม โอเค ในส่วนของโค้ดเนี่ยเราทำงานปกตินะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนของวงจรกันว่า ผมต่อวงจรยังไง แล้วก็วงจรเนี่ยทำงานปกติดีหรือเปล่า โอเค ไปดูกันครับ โอเค ในส่วนต่อมาเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของวงจรกันบ้างนะครับผมว่าผมต่อวงจรเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มาดูกันก่อนนะครับ ตรงส่วนแรกก็คือตรงส่วนของ LED ทั้งสองนะครับผมก็ต่อตรงค่าคู่บวกหรือว่า ข้างที่ขายาวเนี่ยเข้าตรงส่วนของ D1 และ D2 ตามลำดับนะครับผม ตัวส่วนหลอดนี้หลอดตรงนี้ที่ผมชี้อยู่เป็นหลอดที่ 1 ตรงส่วนหลอดตัวนี้เป็นส่วนหลอดที่ 2 นะครับผม แล้วก็อย่าลืมต่อตัวต้านทานเนี่ยเข้ากับตัว GND ด้วยนะครับผม ส่วนตัว Switch เนี่ยเป็นสายสีน้ำตาลตรงนี้ ด้านหนึ่งด้านที่อยู่ติดกับตรงส่วนของตัวต้านทานเนี่ยผมต่อเข้ากับตัว D3 นะครับผมซึ่งในโค้ดเมื่อกี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะว่า ผมกำหนดให้ Switch เนี่ยเป็นตัวที่ D3 ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมก็จะต่อเข้ากับตัวของ GND อีกฝั่งหนึ่งนะฮะนี่ฮะตรงสายสีขาวตรงนี้เชื่อมลงมานี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงสีส้มตรงนี้ก็จะเชื่อมลงมากับตัวของ node ตัวนี้ครับผมแล้วก็จะเข้ากับ GND ใช่ไหมโอเคใช่ครับผม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะลอง run โค้ดดูนะครับผมแล้วก็มาดูกันก็ว่าตัวไฟเนี่ยทำงานถูกต้องตามโค้ดที่เราเขียนไว้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าโค้ดเราเขียนเรียบร้อยแล้วทำงานเรียบร้อยแล้ว ถ้าไฟไม่ได้ทำงานตามที่เราเขียนไว้เนี่ยก็หมายความว่าอาจจะผิดที่วงจรนะครับผมเพราะว่าโค้ดตัวนี้โค้ดเนี่ยเมื่อกี้เราได้เช็คไปที่เรียบร้อยแล้วนะว่ามันทำงานได้โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมขอ run โค้ดสักครู่นะครับ สักครู่โอเค มาดูนะครับผมว่ากดถ้าผมกดครั้งแรก ตัวนี้จะต้องติดส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะต้องดับมาดูกัน กดครั้งที่หนึ่งปุ๊บ ตัวนี้ติดนะครับผมตัวนี้เป็นผมกำหนดให้เป็นหลอดที่1เนาะในโค้ด ตัวนี้เป็นหลอดที่2ก็จะดับส่วนครั้งที่2ถ้าผมกดครั้งที่2เนี่ยตัวนี้ตัวที่1จะต้องดับส่วนตัวที่2จะต้องติดนะโอเคมาดูกัน1 2 3ติด เรียบร้อยนะครับผมติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาครั้งที่3ครั้งที่3คืออะไรครั้งที่3เนี่ยทั้ง2ดวงจะต้องดับนะครับผมถ้ามีดวงใดดวงหนึ่งติดอยู่เนี่ยแปลว่าน่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันกดครั้งที่3 1 2 3ติดไหมโอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมว่า ตัวกระแสทำงานปกติเพื่อความให้แน่ใจเดี๋ยวผมจะลองอีก3ครั้งดูมาครั้งที่1ด้านนี้ติดครั้งที่2ดับติดครั้งที่3เป็นไงโอเคดับทั้งคู่ โอเคครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนายธนาวุฒิ สุวรรณภูมิ ก็ขอจบการนำเสนอแบบฝึกหัดบทที่4ข้อที่2ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ